ก๊อก สิบเก้า Gen ห้า ม็อบ ตามหามาสองชาติแล้วงาคลิปวันนี้ก็คือคลิปอวยปืนนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมแบรนด์ V ก๊อก สิบเก้า และต้องเป็นม็อบเท่านั้นนะ ยุคนี้อะไรก็ต้องม็อบ เพราะมันจะได้ติด dot ลงสนามได้อย่างสบายใจจุง สำหรับแอดไม่ใช่สายติด dot เด้อเพราะใจเรามันชอบปืนเดิมๆ อะไรที่แบบเดิมๆ คือดีต่อใจ แค่เพิ่มเติม เดี๋ยวหาท่อใส่เปลี่ยนอีกทีนะจ๊ะ วี เก้า Gen ห้า ม็อบ อาจจะเป็นกระบอกแรกในไทยอีกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ขอบคุณน้องชายที่หามาให้กราบไปสิครับ วงเล็บต้องมีคนบอกว่าแอดมันบ้าแน่นอน เพราะว่า วี สิบเก้า Gen ห้า มันก็มีในไทยนะ ทำไมไม่ซื้อ ก็ใจมันรักนะครับพี่น้อง แล้วอีกอย่างมันไม่ใช่ม็อบ Gen ห้า แบบธรรมดาเว้ย สำหรับตัวนี้ V Mob จะไม่มี marking นะครับผม แอดค่อยไปหายิงเลเซอร์อีกที ของที่แถมมาให้ในตัวปืนก็จะมีเพจติด dot สี่แบบพร้อมน็อตนะครับ และศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบศูนย์และ back stack อีก สอง ชิ้น และมี dot dummy มาให้ด้วยเด้อ ส่วนท่อนอกมีเกลียวสำหรับติด comp นะครับ หรือเก็บเสียงก็ให้มาแล้วนะ ส่วนท่อในเป็นทองเหลืองไม่แย่นะครับ ยิงดีอยู่คุ้มๆ แต่ค่าตัวที่หามาก็จุกอกอยู่นะ เอาละเราไปดูภาพสวยๆของเจ้าตัวปืนตัวนี้กันเลยดีกว่า ไปจ้า สำหรับใครที่ชอบแนว V Glock สิบเก้า Gen ห้า ในประเทศไทยก็มีอยู่แล้วนะ แต่แค่มันไม่มีแบบ mod ต้องตามหากันหน่อยนะครับ ส่วนตัวแอดเป็นสายสะสมอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะบอกว่าตัวนี้ถ้ามีโอกาสไม่ควรพลาดนะจ๊ะ ลงสนามก็ดีอยู่นะ เอาล่ะ แอดขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม Monkey Ghost ด้วยนะคะ
Don't forget to click and follow Monkey Ghost.